โอเคครับ เมื่อสักครู่นี้เราเห็นแล้ว จุดคืนทุนนะที่มารายได้เป็นแบบไหนนะขยายสี่สาขาได้ สองหมื่น เราวางตำแหน่งทำเลยังไงเราเข้าใจแล้วต่อมาจะให้เห็นถึงผลประโยชน์เรื่องของรายได้ของตำแหน่ง ที่บริษัทจะให้เราเพิ่มเติมอีกนะฮะ สี่คน สี่สาขารายได้เรา สองหมื่นสี่ร้อยแปดสิบ บาทคืนทุนละต่อไปครับกระเป๋าเงินของเราตรงนี้มันคือทำเลที่เราเอาไว้ขยายสาขาแล้วเราจะวางสาขาไปเรื่อยๆนะครับสี่สาขาของเราได้ สองหมื่น ละเราขยายต่อครับสาขาที่ห้าของเราสาขาที่ห้าของเราครับเราจะวางขึ้นมา ตรงนี้ครับสาขาที่ห้า กระเป๋าเงินที่สิบสามของเรา นะกระเป๋าเงินที่สิบสามของเราเอาละเรา เหมือนเดิมให้เราดูนะฮะ ค่าขยาย เหมือนเดิมเลยนะครับค่าขยายตรงนี้เป็นจับคู่ นะครับ ขยายสาขาที่ห้า นะสาขาที่ห้าเราได้อีก สามพัน นะ สามพัน และคะแนน ของสาขาที่ห้าครับก็จะวิ่งขึ้นมากระเป๋าที่สิบสาม ด้านซ้าย หนึ่งหมื่นหกร้อย คะแนน นะ วิ่งขึ้นด้านซ้ายเสร็จปุ๊บกระเป๋าที่สิบสามมีคะแนนด้านขวารออยู่จับคู่ไหม
จับ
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 คู่
คู่
คู่นะฮะจับคู่ได้อีก สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ กระเป๋าที่
สิบสาม
สิบสาม กระเป๋าที่สิบสามนะฮะเอาละ หนึ่งหมื่นหกร้อย ขึ้นซ้ายสิบสามเสร็จปุ๊บมันวิ่งขึ้นไป ขวาสิบเอ็ดด้วยครับแล้วก็บวกไปหนึ่งบวกไปอีกหนึ่ง นะฮะ บวกไปอีกหนึ่งบวกไปอีกหนึ่งบวกไปอีกหนึ่งตรงนี้ที่ว่างอยู่ก็จะมาแทนที่ หนึ่งหมื่นหกร้อย คะแนนแบบนี้นะฮะเอาละกระเป๋าที่สิบสามจับคู่ไปแล้วฝั่งนี้ด้านซ้ายคะแนนเหลือศูนย์ฝั่งนี้จะลบไป หนึ่ง นะฮะคะแนน หนึ่งหมื่นหกร้อย คะแนนนะครับลบไปเหลืออีก หนึ่งหมื่นหกพัน ยังคงอยู่นะครับสาขาที่หก เอามาวางไว้
สอง
ทำเลตรงนี้นะฮะ กระเป๋าที่สิบสองของเรา รับค่าขยายสาขาที่หกอีก สามพัน นะ สามพัน นะ สามพัน เสร็จปุ๊บมีคะแนนเกิดขึ้นอีก หนึ่งหมื่นหกร้อย คะแนน กระเป๋าที่สิบสองมีคะแนนซ้ายมีคะแนนขวาจับคู่ไหม
จับ
จับครับ
จับคู่อีกนะฮะตอนเที่ยงคืนขึ้น สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ
กระเป๋าที่สิบสอง
กระเป๋าที่สิบสองนะครับ เอาละขึ้นคะแนนขึ้นขวากระเป๋าสิบสองเสร็จยังไม่พอวิ่งขึ้นไปด้านซ้ายกระเป๋าที่สิบวิ่งทะลุขึ้นไปเลยอันนี้ก็จะบวกหนึ่งบวกอีกหนึ่งบวกอีกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งอันนี้ก็ หนึ่งหมื่นหกร้อย คะแนนแบบนี้
คู่กระเป๋าที่หนึ่ง
นะฮะ กระเป๋าที่สิบสองมีซ้ายมีขวาจับคู่กันไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่
เสร็จแล้วปุ๊บคะแนนวิ่งขึ้นมาตัวนี้อีก เอ้ากระเป๋าที่หนึ่งมีซ้ายมีขวาก็ได้จับ
จับ
คู่อีกแล้วนะครับ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ที่กระเป๋าที่หนึ่งแบบนี้นะครับ เอาละจับคู่กันแล้วก็หายกัน ตอนนี้ก็หายไปหนึ่งตอนนี้คะแนนเท่ากันก็หายไปนะครับ พอเราขยาย หก สาขาครับ หก สาขาขยาย สี่ สาขาเราได้ สองหมื่นสี่ร้อยแปดสิบ นะฮะ ขยาย หก สาขา มาดูกันต่อสิครับ ตรงนี้ ตรงนี้เป็น หกพัน ใช่ไหม
ใช่
อ่ะตีเส้นมานะ หก สาขารวมกันแล้วเนี่ย ตรงนี้เป็น หกพัน นะ ตรงนี้เป็นเท่าไหร่
หกพันสามร้อยหกสิบ
หกสิบ นะฮะ รวมกันแล้ว เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย
หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบ
หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบ บวกกับของเดิมที่เรามีอยู่ สองหมื่นสี่ร้อยแปดสิบ เท่าไหร่เอ่ย
สามหมื่นสองพัน
นะฮะ
เจ็ดร้อยแปดร้อยสี่สิบ
สองศูนย์สี่แปดศูนย์
อ่าบวกกัน
นะฮะเป็น
สิบสี่ทดหนึ่ง
เป็นสี่
สี่
เจ็ดเป็นแปด
แปด
เป็นแปด
เป็นสอง
เป็นสองเป็นสามนะเท่ากับ
สามหมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบ
ร้อยแปดสิบนะฮะ เมื่อเราขยายหกสาขา ตัวเราจะมีตำแหน่งเป็น
ซัปไฟร์
Sapphire Sapphire นะรายได้สามหมื่นขยายกี่สาขา
หกสาขา
สาขา